เมื่อมีเด็กแฝดสุดฮอตที่มีความสามารถและความน่ารักอย่าง น้องโมเน่ และน้องโซ ที่เป็นทายาทของเมพรีมายา และแซก ผู้ใหญ่ในครอบครัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเพิ่งใจว่าจะไม่มีคนติดตามและชื่นชม การเป็นเจ้าของไวรัลฮอตที่มียอดวิวทะลุ สิบ ล้านทำให้ครอบครัวนี้เป็นที่สนใจและติดตามของหลายคนทั้งในโลกออนไลน์และโลกจริงใกล้ๆ น้องโมเน่ และน้องโซ ที่เป็นลูกแฝดชายหญิงของเม และแซก ทำให้ครอบครัวนี้เป็นที่สนใจมากขึ้น เพราะความน่ารักและความสามารถของเด็กๆที่แสดงออกในไลฟ์สดที่มีคนดูมากมาย ทั้งในการพูดถามและการสร้างมีมที่เป็นเพลง ไก่เถื่อน ที่เป็นเพลงกล่อมลูกที่น่ารัก และการเล่นเกมที่น่าติดตาม แต่นอกจากนี้ครอบครัวนี้ยังมีเรื่องราวและปัญหาที่ต้องเผชิญกันอยู่อย่างคดีคลินิกที่เรียกร้องค่าเสียหาย หนึ่งร้อย ล้านบาท ทำให้เป็นเรื่องที่สร้างความสนใจและความตกใจให้กับผู้ติดตาม ทำให้คนในโลกออนไลน์ต้องการรู้ว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไร และว่าครอบครัวนี้จะต้องเผชิญกับปัญหานี้อย่างไร ในรายการคุยแซ่บShowที่มีการเปิดใจของครอบครัวนี้ ทำให้เราได้รู้ว่าความคิดและความรู้สึกของพวกเขาในเรื่องนี้ ทั้งในการเลี้ยงดูลูก และการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นว่าครอบครัวนี้มีความรักและความสนใจต่อลูกๆอย่างมาก และก็มีความตั้งใจในการเลี้ยงดูและสอนให้ลูกๆมีความสุข และเป็นคนแข็งแรง แต่นอกจากนี้การเป็นเจ้าของไวรัลฮอตและมีคนติดตามมากมาย ก็ทำให้เกิดความคิดเห็นและความต่างกันในโลกออนไลน์ ทำให้เกิดคำถามว่าครอบครัวนี้จะรักลูกๆตามสมควรหรือไม่ ว่าจะมีความเห็นต่างกันในเรื่องนี้หรือไม่ ทำให้เราเห็นว่าความรักและการเลี้ยงดูลูกๆมีความยากลำบาก และความสำคัญมาก และว่าความคิดและความรู้สึกของลูกๆ ก็ต้องได้รับการสนใจและเข้าใจอย่างเต็มที่ ในรายการนี้ทำให้เราได้เห็นว่าครอบครัวนี้มีความรักและความสนใจต่อลูกๆอย่างมาก และก็มีความตั้งใจในการเลี้ยงดูและสอนให้ลูกๆมีความสุข และเป็นคนแข็งแรงทั้งในการเลี้ยงดูและการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างของความรักและความสำคัญของการเลี้ยงดูลูกๆอย่างเต็มที่ และก็เป็นตัวอย่างของการเผชิญกับปัญหาและความยากลำบากในการเป็นครอบครัวที่มีความสำคัญมากในชีวิต และนี่เป็นเรื่องที่สร้างความสนใจและความตกใจให้กับผู้ติดตาม ทำให้เราเห็นว่าความรัก และการเลี้ยงดูลูกๆมีความสำคัญและความยากลำบากมาก และว่าความคิดและความรู้สึกของลูกๆก็ต้องได้รับการสนใจและเข้าใจอย่างเต็มที่ทำให้เราเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างของความรักและความสำคัญของการเลี้ยงดูลูกๆอย่างเต็มที่และก็เป็นตัวอย่างของการเผชิญกับปัญหาและความยากลำบากในการเป็นครอบครัวที่มีความสำคัญมากในชีวิต เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยแซ่บShowได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หรือไปที่ Facebook Page ของรายการคุยแซ่บShow หรือ YouTube Channel ของ ปอเรนมาม่า เพื่อรับชมย้อนหลังได้อีกด้วย